สวัสดีครับ วันนี้บ่าวก่องก๋อยมารีวิวอัน ดอกกระเจียวครับผม ดอกกระเจียวลืมทุ่งครับผม ขอบคุณครับ ปลูกแต่พอได้กินครับผม ของญาติพี่น้องของบ่าวก่องก๋อยเองครับผม นี่ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนี่พี่น้อง มันกำลังเสียนี่ จักหน่อยก็เก็บมื้อเช้านี่ครับผม มาละ10 20 บาทครับผม นี่ครับผม ขึ้นป่าปลูกบ่หลายครับผม ปลูกแต่พอจะได้กินครับผม ดอกกระเจียวครับผม นี่ครับผม ธุรกิจอำเภอยืนนี่คือเก่านะครับผม ทั้งปีกับป่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พี่น้อง โอ้ย ป่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เด้อครับ FC สุผู้ทุกคนครับผม ตัวนี้ป่าดอกกระเจียวครับผม ปลูกเอาครับผม นี่ครับ ดอกมันครับ ต้มกินกับแจ่ว แจ่วกะปิเบิดเท่านั้น แซ่บอีหลีครับผม มันแซ่บตัว ไม่โกหกกันนะครับผม นี่ครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียเข้าไป ปลูกซ้ำนี่พอจะได้กิน แล้วกินเฮาก็ขายเล็กๆน้อยๆ พอได้ซื้อผงชูรสน้ำปลาครับผม ครับ กันจะปลูกก็ลกเอาเบี้ยมัน คือมันแตกกอออกพี่น้องนี่ เป็นหลายเนี่ย ให้ปลูกขยายขยายไปเรื่อยๆพี่น้อง ต้นปลูกไปมาเพิ่นก็เบื่อ เพิ่นก็เลยอยากโละล่ะพี่น้อง บ่ฮู้ซ่าล่ะ คือผมว่า ดอกกระเจียวครับผมนี่ ต้มแจ่วบ่เท่านั้นแหละพี่น้อง แจ่วกะปิ นี่ครับพี่น้อง กันผู้เขาเอาจริงเอาจังนี่เขาปลูกเป็นไร่ ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่นี่ ห้วย เขาก็ทำเงินได้หลายเติบเด้พี่น้อง ผู้ใดเขามันเขาขุดเอาซุ่มนี่พี่น้อง ซุ่ม ไปขยายไปเรื่อย เหง้าหนึ่งนี่ผมว่าสิได้หลายเติบอยู่พี่น้อง อยู่ในนี่ผมว่า ห้วย มันสิได้เป็น 4-5 ไร่พุ้นได้นี่ เฮาแยกออกจากเหง้ามันพี่น้อง คันไผมีอันนี้ไปขอซื้อเบี้ยมันนะครับเด้อ มันสิออกคล้ายๆกันกับไม้ไผ่ คือกอไผ่นะพี่น้อง ขุดออกแบบนั้นนะพี่น้อง เฮาก็ไปปลูก มันก็สิขยายไปเรื่อยๆพี่น้อง มันสิเป็นแตกกอออกไปแนวนี้พี่น้อง เพิ่นก็ปลูกบ่หลายครับผม ปลูกบางงานนิดหน่อย นี่ครับ เห็นบ่ มันออกมาเนี่ยเนาะ ตัวนี้มันบานเนี่ย บ่เห็นบ่จักผมว่า นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อ FC ซื้อเหง้ามัน ผู้ใดบ้านทั้ง FC มีดอกกระเจียวเพิ่นปลูกไว้ ขอซื้อเอานำเพิ่นครับนี่ มันแตกกอออกแนวนี้ ซื้อเอาเด้อครับ แล้วแต่เพิ่นสิขายให้ครับผม สิขายให้จักบาทจักบาทก็แล้วแต่เพิ่นเด้อครับเด้อ นี่ครับ ต้นดอกแก่มันพี่น้อง มันขยายออกสิได้หลายกว่านี้เลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็งามครับ ครับผม ธุรกิจอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าพี่น้อง บ้านบ่าวก่องก๋อยคือเก่า ตัวนี้รีวิว อันนี้ครับ ดอกกระเจียวครับผม นี่ โอ้ย ต้มแซ่บปานหยังพี่น้อง เห็นบ่ เอาจั่งซี้มาไปต้มพี่น้อง เป็นขยายขยายออก ใส่ปุ๋ยแหน่เล็กน้อยนะ โอ้ย ผมว่านี่ ตัวนี้มันยังน้อยเกินไป นี่พี่น้อง นี่ครับผม ไอ้ปลูกก็ขุดเอาเหง้ามาเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ มันแตกก็มันแตกออกได้หลายเนี่ย ขุดเอาไปปลูกพี่น้อง แนะนำ FC สิมีผู้อยากเฮ็ดอยู่หรอกนะครับเนาะ อยู่บ้านเบา อยู่บ้านนั่น บ่าวก่องก๋อยหลายคักครับผม แต่ว่าอยู่บ้าน FC คันมีก็ขอซื้อเพิ่นนี่ มันเป็นเหง้าเนี่ยพี่น้อง เอาไปปลูกพี่น้อง ขยับขยายออก ผมว่าสิได้ขายหลายเติบอยู่พี่น้อง ทำธุรกิจเล็กๆ ครับผม ทั้งนี้ก็ว่าข้าวโพดกำลังสิเริ่มออกพี่น้อง เติมเพี้ยนเอาขนาดได้พี่น้อง ฉีดยากันบ้งกันเบ่ง ฉีดกลางคืนพี่น้อง แต่ว่าคันปลูกเนี่ย นี่ดอกกระเจียวนี่ครับผม นี่สิง่ายกว่าครับผม อ้าว เอาส่ำนี้เนาะครับ FC สู่ผู้ทุกคนครับผม ก็บ่มีหยังหลายดอก ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆ แก่ FC สู่ผู้ทุกคนครับผม คันไผอยากเฮ็ดอยากทำก็เห็นอยู่ไสก็ขอเพิ่นเป็นเหง้าไปปลูก หรือซื้อเอาก็ได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ